โอ้ย ทุบถิ่มซ้ำ เสียดาย
เบื้อง
รูปพญานาคอย่างนี้
ปูกระเบื้องออก มันจะปูกระเบื้องใหม่
ไม่ใช่
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของผมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนมาก นั่นก็คือจุดมุ่งหมายของชีวิต ในมุมมองของปรัชญาแห่งความสุขหรือ Hedonism Philosophy นะครับ ก็คือ คุณเคยคิดไหมครับว่าชีวิตเรามีเป้าหมายเพื่ออะไร คำถามนี้อาจดูเหมือนซับซ้อนแต่จริงๆแล้ว มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้เวลา หรือแม้กระทั่งความสุขเล็กๆน้อยๆที่เรามีในแต่ละวันนะครับ นิยามของความสุข happiness ถ้าพูดถึงความสุขในมุมมองที่เข้าใจง่ายที่สุด มันคือความรู้สึกพอใจและสงบใจในชีวิต ซึ่งอาจมาจากสิ่งที่เราได้ทำ สิ่งที่เรามี หรือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับคนรอบข้าง shortcut ของความสุขนะครับ ชีวิตที่เรียบง่าย เอพิคิวเรียส นักปรัชญาแห่งความสุข เคยบอกว่าความสุขเกิดจากการพอใจกับสิ่งที่เรามี และการไม่ตามใจตัวเองจนเกินไปครับ ประโยชน์ต่อผู้อื่น จอห์น สจวต มิล ชี้ว่าความสุขที่ยั่งยืนเกิดจากการช่วยเหลือและสร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ความสุขในปัจจุบัน นักจิตวิทยาในยุคปัจจุบันบอกว่า การมีเป้าหมาย การมีความสัมพันธ์ที่ดี และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือสูตรของความสุขที่แท้จริง ซึ่งคำถามสำคัญก็คือ แล้วจุดมุ่งหมายของชีวิตสำหรับคุณคืออะไร บางครั้งการค้นหาคำตอบไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่ทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากว่า จุดมุ่งหมายของชีวิตอาจแตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคน แต่สิ่งที่สำคัญคือ การที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้สึกว่ามีความสุขและพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Getting stoned again with my only friend. Getting stoned again with my My only friend. I don't wanna go back to that feeling I was in dark space. I count my blessings.